เคสนี้อยากเช็คเครดิตมากนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยเครดิตไม่ผ่าน คือผมประเมินแล้วว่าเช็คไปก็ออกไม่ได้ ผมไม่เช็คนะครับ ต่อให้จะบอกยังไงก็ตามผมก็จะไม่เช็คให้นะเพราะผมไม่ใช่ที่รับเช็คเครดิตเนาะคือจุดประสงค์ของผมในการเช็คนะครับ ก็คือหนึ่งคุณต้องออกได้และสนใจจริงประมาณนี้นะไอเห็นว่าพี่ไปดูอีกที่หนึ่งเขาเช็คเครดิตพี่เลยเหรอ
เช็คเลยครับผม
แล้วเราบอกเขาไหม
บอกว่า
หมายถึงว่าเราบอกให้เขาเช็คไหมเห็นน้องบอกว่าไม่ได้บอก
ไม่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 ได้บอกเขาเขาเช็คเองเลยครับผม
ใช่ไหม ทำไมถึงเขาของแล้วทำหมายถึงว่ายังไงพี่หมายถึงว่า
คือเราสนใจรถเราอยากได้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วไปถึงก็เขาก็กดโทรศัพท์เราเช็คเครดิตเองเลย แล้วเขาก็ไม่แจ้งเราด้วยคืออยากขายมากเกินไป
อยากขายมากเกินไปพี่ แบบจะล็อกคอเอาเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ไหม
แล้วก็จะให้ไฟแนนซ์มาเซ็นอย่างเดียวเลยตอนนี้เราก็
ไม่ได้มีจังหวะให้เราแบบตัดสินใจเลย
เราเป็นคนคือ เราเป็นคนซื้อคนเสียเงิน เราก็อยากเลือกมั่ง
เออ
เออ
ใช่ไหม
เราก็ต้องเลือกแต่คราวนี้เหมือนเขามัดมือเราชกอย่างเดียว
อ๋อ
เราก็เลยแบบ
เพราะไม่ไม่เพราะมันมีนะครับบางทีลูกค้า บางคนเป็นคนขี้เกรงใจอะไรเงี้ยเออเออเออ
ใช่
แบบไม่กล้าปฏิเสธคนเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
บางทียิ่งเราไปคนเดียวนะตอนนั้นไปกับใครครับตอนนั้น
ใช่ ไปกับลูกชายครับผม
โอ้โห หวาน
หวานบังคับให้มัดจำด้วย
มาจำด้วยบังคับด้วย
มัดใช่
แล้วเรามัดจำไหม
มัดจำนะครับ
ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยโดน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 
ก็ก็ก็
target เลย
ครับ
นะครับ
มันเลย
แล้วพอถึงบ้านเป็นไงพี่
ก็ ก็คือเราคิดนะหนึ่งเลยรถไม่สวยสองเลยเซลล์เราเซลล์เซลล์ไม่ไม่โอเค
อ๋อ ใช่ไหม
กับพฤติกรรมของคนขาย
อ่าว่าไม่
ซึ่งมันมัดมือชกเกินไป
นะครับ ของเขามัดมือชกของผมนี่คือ ยัดรถให้เลยอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ ใช่ อันนี้แนะนำดีมากครับ
ใช่ไหมครับอุ้ยต้องขอบคุณมากนะครับก็
ครับน้องแนะนำดีมากครับผม
ก็ไม่ว่าสาขาไหนนะครับ ก็พอทำเรื่องผ่านแล้วเนี่ยปอก็จะ contact ดูแลทุกเคสอยู่แล้วนะครับ ก็เนี่ยอยากอยากให้เห็นเนาะเนี่ยเดี๋ยวหันไปได้ไหมเอ้ยไม่ได้มันจะไอติดกฎหมายเนาะก็คือครับยังไงก็ถ้าซื้อกับพวกผมก็คือสบายใจเรื่องนี้ได้ประมาณนี้นะแล้วเป็นไงครับพี่ออกยากไหม
โอ้โหออกดีมากเลยครับออกง่าย
คน คนค้ำคนค้ำ
คนครับไม่ต้องเลยครับ
ไม่ต้องนะ
ครับใช่สิ
เออ
ประทับใจน้อง
อันนี้ช่วยลูกโอ้โหแสดงช่วยหนักมากแล้วเด้เออตั้งแต่เป็นเซลล์มาไม่เคยเห็นเลยเนี่ยอ่ะพูดเล่นพูดเล่นน้องน้องน้องผมแนะนำดีน้องผมแนะนำดี
ตั้งแต่น้อง ใช่ ใช่ใช่ น้อง แนะนำ ใช่แนะนำดีมากครับผมแล้วก็ให้เรามีตัวเลือก
ใช่ไหมครับ อ๋อ
ไม่ไม่ที่จะไม่จี้ไม่บังคับเราเกินไปแล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยครับ
อ๋อไอ้เคสนี้ จำ จำได้แล้วเคสนี้เองที่คือผมมี HRV อยู่สาขาเนี้ยสองคันนะฮะแฟ้มไปสั่งคอนแกนมา
ใช่
ผมก็ทำไมเอาคันนี้มาแฟ้มอ่ะโอเค ลูกค้าอยากได้สีนี้เลยแบบนี้โอเคไม่ไม่ติดไม่ติดก็เหมือนที่ผมบอกนะว่า ความสุขลูกค้าหรือว่าลูกค้าอยากได้อะไรก็ให้เขาให้สิ่งนั้นที่ดีที่สุด
น้อง น้อง น้องน้องยังบ่นเลย ว่าพี่ป๊อปพี่ป๊อปบ่นผมแน่เลยมีอยู่สองคันไม่ขายเนี่ย
ผมบ่นเลยผมบอกเออแฟ้มของเองมีสองคันเลยนะ
แต่เอาที่ขอแกน
เองทำไมไม่ขายลูกค้าให้ชอบแบบนี้อ๋ออ๋อโอเค ใช่ แล้วมีการบอกให้ผมขับมาด้วยนะตอนแรกผมบอกไม่ขับหรอกเดี๋ยวขึ้นรถสไลด์ขึ้นอะไรไปเลย
น้อง
ได้ประมาณนั้นอย่างนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับอ่ะ
ครับผมครับยินดีครับยินดีครับผมครับ
ใครที่อยากได้งี้นะครับ ก็ติดต่อน้องแฟ้มมาเลยครับที่เบอร์
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ดสองครับ หรือ add ไลน์มาที่แอดเก้าเก้าเก้าจีครับ
เหมือนที่บอกนะครับไปออกมาเจ็ดแสนเต็มที่ได้แค่ซิตี้ห้าประตู แต่มาหาเราได้ HRV นะครับ แล้วก็เป็นตัวไฮบริดด้วย ขอบคุณมากครับ